รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนท์เกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมาย เวิลด์แพลนท์ของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้อยู่ในช่วงรองลุยสวนนะคะเรายืนอยู่ที่อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะคะวันนี้เรามาเที่ยวชมสวนมังคุดกันค่ะมาดูว่าการใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูแล้วก็หญิงเกษตรเนี่ยกับผลิตผลต่างๆเนี่ยมันใช้แล้วได้ผลยังไงบ้างวันนี้มากับผู้นำเราค่ะท่านข่าวบัญชานะคะอาจารย์บัญชาค่ะสดาวงศ์นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์แล้วก็ ที่อาจารย์มาที่นี่เนี่ยหมายถึงว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
คือมันต้องเล่านิดนึงครับว่าจริงๆแล้วผมไม่รู้ไม่ไม่ได้รู้จักกับพี่เขาเลยนะครับแต่คือมีทีมงานอีกคนนึง
ค่ะ
ก็ได้มาแนะนำแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์มาแนะนำก่อนล่วงหน้าแล้วพอดีว่าเราก็มาติดตามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็พอดีมาเจอพี่เขาพี่พี่เขาอยากจะทำมังคุดทุเรียนให้มีคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยแนะนำเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์นะครับกับพี่เขามาโดยตลอด
ค่ะ
แล้วก็เริ่มต้นทำทำใบเลยครับสะสมอาหารมาเลยนะครับ
อ่า งั้นเดี๋ยวเรามารู้จักเจ้าของสวนกันเลยดีกว่าค่ะว่าทำไมถึง อยากใช้คู่หูนะคะของเราหรือว่าสามเกลอเวอร์แพนของเราพบเจอปัญหาอะไรบ้างในการทำสวนนะคะเดี๋ยวมารู้จักพี่เขาเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ชื่ออรพันธ์สุวรรณรัตน์จ้า อยู่บ้านเลขที่ สิบห้า หมู่ แปด ตำบลแสนตุ้ง อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราดจ้ะ
ค่ะแล้วที่นี่เป็นสวน มีอะไรบ้างคะในสวนนี้
มีป่านี้จะมีมังคุดอยู่
ค่ะ
สองร้อยหกสิบ มีเงาะอยู่ เจ็ดสิบ แล้วก็จะมีอีกสวนหนึ่งมังคุดอยู่ สองร้อยเจ็ด ทุเรียนอยู่ สองร้อย กว่าต้นจ้ะ
ก็เหมือนเป็นสวนผสมเลยใช่ไหมคะในนี้
จ้ะสวนผสมเลยค่ะ
ค่ะแล้วก่อนที่พี่จะใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอของเราเนี่ยค่ะที่มีทั้งคู่หูมหัศจรรย์ก็มีกรดอะมิโนแล้วก็ไคโตซานแล้วก็ปุ๋ยทางดินค่ะหญิงเกษตรเนี่ย
ค่ะ จ้ะ
พี่มีปัญหาอะไรบ้างคะที่นี่
เมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ มังคุดจะสุกยากไม่ค่อยโต แต่ว่าพอมาใช้ปุ๋ยของหญิงเกษตร
ค่ะ
ช่วงที่เราทำใบใส่ปุ๋ย มังคุดก็จะแตกใบอ่อนได้เร็ว เราก็ทำใบได้เร็ว แล้วก็มังคุดก็จะออกดอกเร็ว เก็บได้เร็วค่ะ จ้ะ
มังคุดเนี่ยอายุกี่ปีแล้วคะที่เราเห็นอยู่นี่
สามสิบห้าปีค่ะ
สามสามสิบห้าปี
สามสิบห้าปีค่ะ
โอ้โหอันนี้ถือว่าอายุเป็นไงคะอายุเขาเยอะแล้วใช่ไหมคะอันเนี้ย
อายุเยอะต้นใหญ่
จริงๆแล้วเขามีอายุได้ขนาดไหนคะมังคุด
เป็นร้อยปี
มังคุดมีเป็นร้อยสองร้อยปีค่ะ ไม่ตาย
อ๋อก็อยู่ได้ตราบใดที่เขายังสมบูรณ์อยู่ก็ยังให้ผลผลิตเราได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้ความแตกต่างแล้วเดี๋ยวมันจะถามว่าวันนั้นเนื่องจากมันออกลูกหมายถึงมันสุกยากแก่ยากใช่ไหมคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
แล้วจำนวนหมายถึงว่าผลผลิตของเขาล่ะคะมันดกไหมคะ
ไม่ดกค่ะ ผลผลิตไม่ดกเลย สุกก็ช้า แต่พอมาใช้ของเวอร์แพนฉีดยาสะสมอาหารตามที่อาจารย์แนะนำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มังคุดก็ดกออกแทบทุกช่อ
อ่า
แล้วก็สุกไวค่ะ
อืม
ปกติหนูไม่เคยมีมังคุดชุดแรกขายแบบ
ค่ะ
สองร้อยโลอย่างเงี้ยไม่มี
อันนี้คือเดือน ตอนนี้คือเดือนเมษา
เดือนเมษา
นะวันที่เก้าแต่
จ้ะเขาเรียกมังคุดรุ่นแรกอะค่ะ
อันนี้คือรุ่นแรกใช่ไหมคะอ่าตอนนี้ก็ได้ราคาอยู่ที่
จ้ะ หนึ่งร้อยสิบบาท
หนึ่งร้อยสิบบาท
จ้ะ
อันนี้ก็คืออยู่ต้นฤดูใช่ไหมคะ
ต้นฤดูค่ะ
ค่ะ แล้วเมื่อกี้พูดถึงการแนะนำการใช้ละ แล้วใช้ยังไงบ้างคะ
ใช้ก็คือหนูก็จะฉีดคู่หูมหัศจรรย์น้ำ หนึ่งพัน ลิตรหนึ่งซองหนึ่งขวดช่วง
ค่ะ
ช่วง
ที่ทำสะสมอาหาร
สะสมอาหาร
อ่า
ทำใบ
ค่ะ
พอช่วงทำลูกทำดอกหนูก็จะเป็นน้ำ หนึ่งพัน ลิตรไคโตซานหนึ่งขวด
ค่ะ
แล้วก็อย่างผงอาคารซองครึ่ง
ซองครึ่งอ่ะจะเห็นในปริมาณที่แตกต่างเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยอพอฉีดพ่นเนี่ยหมายถึงระยะเวลาในการพ่นนะคะกี่วันคะ
เจ็ดวันค่ะ
ต่อ เจ็ดวันครั้ง อันนี้คือในการที่เราสะสมอาหาร
สะสมอาหาร
อ่าแต่นี้พอหลังจากที่สะสมอาหารแล้วพอเขามีตาดอกขึ้นมาแล้ว
จ้ะ
ค่ะ เรื่องของการสะสมละสะสมมานานแค่ไหนแล้วคะที่ใช้ตัวนี้มา
หนูจะฉีดสะสมทุกเจ็ดวันค่ะ
ทุกเจ็ดวันแล้วระยะเวลาที่ใช้คู่หูมาเนี่ยก็คือตั้งแต่ฤดูกาล
ตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยค่ะ
ต้นฤดูกาลก็คือ
ต้นฤดูกาลทำใบก็คือหลังจากเก็บเกี่ยวปีที่แล้วปุ๊บหนูก็จัดการใส่ปุ๋ยหญิงเกษตรเสร็จปุ๊บฉีดทำอาหารทางใบ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะแล้วก็จะทำเรื่อยมาเจ็ดวันเจ็ดวันฉีดเจ็ดวันฉีดมาตลอด
หญิงเกษตรใช้ยังไงคะเนี่ย
ใส่โคนค่ะ
ใส่โคนหมายถึงว่ารอบทรงพุ่มหรือเปล่าคะหรือว่า
ลอกทรงพุ่มค่ะ
อ่ารอบทรงพุ่ม
จ้ะ
หนึ่งโลถึงสองโล
อ่ากี่กิโลคะอาจารย์
หนึ่งโลถึงสองโล
ส่วนมากจะเป็นสองโลค่ะเพราะว่ามังคุดต้นใหญ่
อ๋อประมาณสองกิโล อ๋อต้นใหญ่แล้วกี่วันครั้งอ่ะ
ต้นใหญ่
ครึ่งเดือนครั้งค่ะ
ครึ่งเดือนครั้งก็คือสองกิโลเนาะค่ะแล้วก็คือรอบทรงพุ่มนะคะอ่าอันนี้ก็คือการใส่ปุ๋ยหญิงเกษตรในช่วงของการบำรุงเนาะ
เดือนละสองครั้งจ้ะ จ้ะ
ครับ
จ้ะ
ก็คือการทำใบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
การทำใบค่ะ
แล้วใบเนี่ยเขาทำกันกี่ใบคะมังคุด
ใบเดียวจ้ะ
ใบเดียวก็คือพอเราเห็นว่าใบเขาใบเดียวก็คือสมบูรณ์ละ
จ้ะ สมบูรณ์ละ
หรือว่ายังไงก็คือใบเดียว
ใบเดียวค่ะ
แล้วก็ จัดการเรื่องดอกเลย
จ้ะ
ใช่ไหมคะก็คือในการเปิดตาดอกอันนี้ก็คือเราจะสะสมอาหารด้วยที่ลำต้นก็คือจะใช้คู่หูหรือเปล่าคะ
จ้ะ จ้ะใช้คู่หูค่ะ
แบบนั้นเนาะ ก็คือจะใช้คู่หูในการฉีดพ่นทุกๆเจ็ดวัน
ใช่ค่ะ
ก็คือหนึ่งขวดหนึ่งซองนะคะพ่นอันนี้ก็คือพ่นทั้งใบพ่นทั้งต้นเลยหรือเปล่าคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
อ่าพ่นหมดเลยทุกเจ็ดวันนะคะในการสะสมอาหารหลังจากนั้นเนี่ยพอที่เราเห็นดอกเขาแล้วใช่ไหมคะ
ทุกเจ็ดวัน จ้ะ
ก็คือเห็นว่าพี่จะมีการใช้พวกยาฆ่าแมลงอะไรด้วยใช่ไหมคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
ก็ช่วยช่วยป้องกันเหรอคะช่วยป้องกัน
ช่วยป้องกันเพี้ยค่ะนอกนั้นก็ฉีดเฉพาะคู่หูมหัศจรรย์อย่างเดียวจ้ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะต้องฉีดทุกครั้งยาฆ่าแมลงต้องผสมทุกครั้งแต่พอมีคู่หูก็ใช้คู่หูอย่างเดียวยาฆ่าแมลงไม่ต้องแล้ว
ใช้แค่ครั้งเดียว
ใช่ค่ะ
และหลังจากนั้นคือไม่ต้องใช้
ไม่ต้องแล้วค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้อายุแล้วค่ะกว่าจะเก็บผลผลิตได้จากที่เขาเป็นดอกเนี่ย
จ้ะ
แล้วกว่าเราจะได้ผลผลิตเขาในการเก็บขายด้วยกี่วันกี่เดือนคะ
สี่เดือนค่ะ
ร้อยยี่สิบวัน
ร้อยยี่สิบวันจ้ะ
นานเหมือนกันเนาะ
ครับ
แต่พอใช้คู่หูนะคะจะล่นเวลามาเป็น
โอ้โห
เก้าสิบวันถึงร้อยวันสุกค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ค่ะแล้วที่เราเดินดูอยู่เนี่ยค่ะเราเห็นว่าคือผิวเขา
จ้ะ
สวยมากแล้วก็ไฟเลี้ยวเนาะที่เขาบอกว่าไฟเลี้ยวเนี่ยก็ไม่ค่อยมี
มัน จ้ะ
ค่ะ
จะเป็นดอกเดียวหมดเลยค่ะ
เป็นดอกเดียวหมดเลย
ครับ คือมังคุดอ่ะก่อนที่จะออกออกดอกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือเราต้องหลักๆต้องต้องรู้ก่อนว่ามังคุดของเราเนี่ยนะครับ อ่ามันมีเรื่อง สารอาหารหรือธาตุอาหารเนี่ยเพียงพอไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นหลายๆคนที่ทำสวนมังคุดนะครับอ่าอย่างเช่นปีเนี้ยมังคุดทั่วๆไปเนี่ยก็จะไปออกรุ่นรุ่นสองกันเยอะนะครับ
อือ อืม
สองสามเยอะ
รุ่นแรกไม่ค่อยมีนะครับนะ
จ้ะ
มันเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ อากาศ
คือมันเกี่ยวกับหนึ่งครับความสมบูรณ์
อากาศค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อากาศด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
การสะสมอาหารไว้ดีก็ออกเร็ว
พี่เขาได้ใช้คู่หูเนี่ยฉีดพ่น
อ๋อ
ฉีดพ่นมาตลอดตั้งแต่เริ่มใส่ปุ๋ยเริ่มทำใบสะสมอาหารเพราะงั้นพอใบอ่อนมันแก่ปั๊บนะครับมันก็จะออกดอกเลยนะครับเพราะงั้นเพราะงั้นของเราคือมันสำคัญคือหนึ่งของธาตุอาหารที่อยู่ในในคู่หูเนี่ยครับอย่างเช่นเวอร์แพนน่ะมันจะมีธาตุล้วนหมดสิบสามธาตุหลัก
อืม อืม ค่ะ
นี่คือสำคัญมากเพราะงั้นต้นไม้ก็ต้องการธาตุเหล่านี้ครับเพื่อในการไปสะสมในการเบ่งเรื่องของการออกดอกนะครับมันดอกก็จะออกดีออกสวยเพราะฉะนั้นจะเห็นมังคุดที่เนี่ยครับนะฮะ จะไม่ค่อยมีไฟเลี้ยวเลยนะครับนะฮะรุ่นแรกนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวไม่มีเพราะงั้นลูกจะเป็นลูกเดี่ยวๆลูกใหญ่ๆนะครับเห็นทั่วๆรอบๆตัวนะครับนะเพราะงั้นหลายๆสวนมีดกเหมือนกันแต่จะเป็นไฟเลี้ยวเยอะ
อืม อ๋อ
ลูกจะถ้าลูกมะนาวครับนะลูกไม่ใหญ่
ลูกจะเล็ก
อ๋อ ตอนนี้แหม่มก็เคยเห็นว่าเวลาที่มาเขาใกล้จะออกดอกอะบางทีเหมือนดอกเลย
ครับ
จ้ะ
แต่กลายเป็น
เป็นใบค่ะ
เป็นใบ
เป็นใบ
จ้ะ
เออมันเป็นอย่างนั้นเป็นยังไงคะ
ครับอ่าครับ
มันเกิดจากอะไรคะ
อย่าให้น้ำ
มันเกิดจากการให้น้ำค่ะให้มากเกิน
หรือฝน นะครับ
อ๋อ เราต้องควบคุมน้ำว่างั้นใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะควบคุมน้ำอย่าให้ออกนอกทรงพุ่มค่ะ
ก็คือถ้าเราให้ อ๋อ อย่าให้ คือต้องให้น้ำอยู่ในทรงพุ่มถ้าออกข้างนอกนี่เขาโอกาสที่เขาจะเปลี่ยน
จ้ะ จะเป็นใบอ่อนได้เลยค่ะ
โอ้ จากดอกที่เราเห็นแบบ
จ้ะ
ความหวังมาแล้วใช่ไหมคะกลายเป็นใบไปซะงั้นน่ะ
ใช่ค่ะ จ้ะ
ก็ต้องรออีก
ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ช่วงนี้อากาศร้อนมาก อันนี้มันมีผลยังไงกับมังคุดบ้างหรือเปล่าคะ เห็นว่าทุเรียนเองเนี่ยก็ประสบปัญหาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
จ้ะมังคุดก็คือพืชที่กินน้ำเยอะเหมือนกันค่ะเหมือนทุเรียนน้ำขาดไม่ได้เลยค่ะน้ำต้องให้ทุกวัน
ค่ะ อืม อ๋อก็คือต้องทุกวันเลย
จ้ะ
โชยโชย
ทุกวันเลยค่ะ
โอ้โห คือเราจะเห็นได้ว่าจากการที่พี่เขาค่อนข้างที่จะปฏิบัติเหมือน <laughs> ตรงตามเวลาเป๊ะ
จ้ะ
ใช่ครับ
เลยเนาะ แล้วก็เหมือนมีตารางในการทำสวนอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้เห็นว่าลูกที่ออกมาเนี่ยค่ะ
จ้ะ
ค่อนข้างจะแบบสวยงามมากๆนะคะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วในเรื่องของการลดต้นทุนเป็นยังไงบ้างคะ ทุกวันนี้จากที่เคยใช้เดิมๆเนี่ย
จากที่
พี่ใช้อะไรมาบ้าง มันมันเยอะขนาดไหน
จากที่เคยใช้นี่คือจะต้องมีสารอาหารมาผสมกันรวมแล้วจะอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ขวด
ค่ะ
ในการฉีดแต่ละครั้งนะคะแต่พอใช้เวอร์แพนก็คือหนึ่งซองหนึ่งชุดอยู่จบเลยค่ะไม่ต้องไม่ต้องเปลืองต้นทุนเยอะ
ค่ะ แล้วแล้วมีเพิ่มอะไรอีกบ้างคะ หลังจากที่ที่ใช้
เพิ่มแค่ยาฆ่าแมลงตัวเดียวค่ะยาเพี้ยยาหนอน
ค่ะ อ๋อจริงๆมังคุดนี่มีโรคเยอะไหมคะพี่
จ้ะ ไม่เยอะค่ะมังคุดเป็นพืชที่ดูแลง่ายนะคะ แต่เป็นพืชที่บังคับให้เขาออกลูกไม่ได้
อืม
ถ้าเราสะสมอาหารให้เขาไม่พอเขาไม่ออกให้เราค่ะ
ค่ะ อ๋อ อย่างทุเรียนทำสารได้เนาะ บังคับได้ใช่ไหมคะ
ทำสารได้จ้ะเงาะบังคับได้
เงาะ เงาะนี่ก็บังคับได้เหรอคะ
บังคับได้ค่ะ
เหรอ รวมระยะเวลาที่พี่เขาใช้มาอยู่นี่ก็ประมาณเข้าปีที่สองแล้ว
ปีที่สองค่ะ
ก็ถือว่าปีนี้ก็คือใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
นะคะปีก็เริ่มจากทำใบเมื่อปีที่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่อีกสวนหนึ่งพี่บอกว่ายังกำลังเริ่มต้นอยู่
กำลังเริ่มต้นค่ะ
นะคะ แต่คิดว่าปีหน้าก็คือจะใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
แน่นอนค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันค่ะ
นะคะ แล้วหญิงเกษตรก็คือด้วยเลย ทั้งทุเรียนทั้งอะไรแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูเงาะนะคะ
ด้วยเลยค่ะ จ้ะ จ้ะ
ก็สรุปว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายก่อน
ค่ะ
อันนี้ก็คือว่าถ้าพี่ ใช้เมื่อก่อนนี่ใช้มาหลายๆอย่าง
จ้ะ
จากปัจจุบันนี้มันก็ลดเหลือแค่สามอย่าง ก็จะบวกเรื่องยาฆ่าฆ่าเพลี้ยเนาะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็คือสรุปแล้วคือมันช่วยเราลดต้นทุนได้
จ้ะ ใช่ช่วยลดต้นทุน
แล้วถ้าเราดูด้วยสายตานี่เลยเนี่ย พี่คิดว่าที่เนี่ยสวนเนี้ยสองร้อยหกสิบต้น
จ้ะ
พี่คิดว่ากี่ตันคะปีเนี้ย
ปีที่แล้วหนูได้มังคุดไปแปดตันแต่ปีนี้หนูประมาณคร่าวๆหนูต้องได้สิบห้าตัน
แปดตัน โอ้โห
จ้ะ
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะเพิ่มขึ้น
จ้ะ
ด้วยด้วยจำนวนผลที่เราดูแล้วก็คือมากขึ้นที่เราเห็นด้วยสายตาเนาะ
มากขึ้น แล้วก็ที่ขายเก็บขายคือ
เก็บขายไปแล้ว
หนึ่งลังจะมีอยู่ประมาณยี่สิบห้ากิโล
ค่ะ
แต่หนูเอาไปขายหนูจะได้อยู่ประมาณสามสิบกิโลจากจำนวนมังคุดเต็มลัง
เท่าคนเท่าเท่ากับคนอื่น
ก็คือน้ำหนักมากขึ้น
น้ำหนักมันเพิ่มขึ้น
แต่ของเราเพิ่มขึ้น
อ๋อ
จ้ะเราหนักกว่าคนอื่นห้ากิโล
ห้ากิโล
จ้ะ
แล้วตอนนี้กิโลละร้อย
ร้อยสิบ
ร้อยสิบบาทนะคะ
ตอนที่เก็บแรกๆสองร้อยค่ะ
ค่ะ นี่อีกกี่วันคะเนี่ยถึงจะเก็บคิดว่าจะเก็บได้เรื่อย
เก็บตอนนี้เก็บเก็บทุกวันเว้นวันเลยค่ะ
ตอนนี้เก็บวันเว้นวันเมื่อวานก็
เก็บวันเว้นวันเมื่อวานเก็บไปค่ะ
ไปสี่ตะกร้าเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ก็จะเก็บมังคุดนี่เขาจะไล่เก็บเรื่อยๆใช่ไหมคะ
จ้ะเก็บวันเว้นวันไปเรื่อยๆสายเลือดขึ้นจ้ะ
หมายถึงว่าดู ดูที่เขาเรียกสายเลือดนะคะค่ะ พอสายเลือดขึ้นปั๊บเราก็เก็บเลย
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวอย่างนั้นให้พี่เขาฝากความประทับใจดีกว่าเนาะว่าการใช้คู่หูกับหญิงเกษตรเนี่ยค่ะปุ๋ยเม็ดเนี่ยหรือที่เรียกว่าสามเกลอเวอร์แพนเนี่ยพี่เขามีความประทับใจอะไรแล้วก็อยากจะบอกทางบ้านว่ายังไงว่า คือวันนี้มันอาจจะมีหลายๆท่านนะคะพี่ที่เขายังไม่เคยใช้หรือว่าไม่กล้าใช้แล้วจะให้เขาลองยังไงดีให้เขายังไงให้เขาแบบอยากใช้อย่างเงี้ย
จ้ะ
เชิญ
ค่ะ
จ้ะ
ชวน
ก็ขอบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวสวนทุกคนนะคะ เราทำสวนปีละหนึ่งครั้งได้เก็บผลผลิตปีละครั้งเดียว จะรวยหรือจะจนก็อยู่ที่ ครั้งเดียวนี่แหละค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นประหยัดต้นทุนนะคะแล้วก็การดูแลที่ง่ายไม่ยุ่งยาก อยากแนะนำเพื่อนๆใช้สามเกลอเวอร์แพนค่ะใช้แล้วไม่ผิดหวัง บอกต่อได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วแพงไหมคะ
ไม่แพงค่ะประหยัดต้นทุนค่ะ
ค่ะก็คือปุ๋ยเราที่ใช้อยู่ก็คือไม่แพงนะคะ
ไม่แพงค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะก็คือช่วยลดต้นทุนได้แน่นอนในส่วนของ
แน่นอนค่ะ
ราคาด้วยแล้วก็วิธีการใช้ก็ทำให้ช่วยลดต้นทุนได้นะคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
ค่ะและอาจารย์อยากฝากอะไรถึงทางบ้านบ้างคะ
ก็อยากจะฝากพี่น้องชาวสวนทุกท่านนะครับ หลายๆคนนะครับ คือสมัยเนี้ยครับจะมีชาวสวนมือใหม่ มือสมัครเล่นแล้วก็มีเกจินะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้คือสมัครเล่นจะเยอะมากเพราะงั้นบางทีเราลองผิดลองถูกมันเสียหายนะครับเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลานะครับวันนี้ถ้าใครที่สนใจหรือได้ฟังไปจากคุณพี่วิงที่พูดไปเนี่ย
อ่าฮะ อ่า ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ก็ลองศึกษาเรื่องของคู่หูได้นะครับเรามีสมาชิกทั่วประเทศนะครับหรือว่าสนใจก็ติดต่อสมาชิกหรือที่
ค่ะ
เวอร์แพนของเราได้ครับนะฮะก็วันนี้รับรองนะครับถ้าเราได้ใช้นะครับมันดีต่อต้นไม้ดีต่อดินเพราะงั้นทำสวนต้องดูดินนะครับ
ค่ะ
จ้ะ
ดูต้นไม้ดูดินเป็นหลักเพราะงั้นผลผลิตจะเพิ่มผลผลิตมากขึ้นเพราะงั้นเราก็ปลอดภัยนะครับเพราะเราไม่ต้องไปเจอกับสารพิษสารเคมีอย่างต่อเนื่องและข้อสำคัญคือใช้เวอร์แพนประหยัดครับตอบโจทย์ได้ครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็การใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยหรือการแนะนำนะคะจะมีหลายๆช่องทางมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะเราจะมีผู้นำของเราที่คอยดูแลอย่างเช่นอาจารย์ปัญชาอย่างเงี้ยค่ะก็จะมาดูแลตามสวนก็คือต้องต้องใกล้ชิดเนาะแล้วก็
จ้ะ จ้ะ
ต้องดูแลตลอดครับ
ต้องเข้าถึงค่ะเพราะว่า ความเสียหายเนี่ยคือมันอาจเกิดขึ้นได้ในพริบตาเดียวเองนะคะใช่ค่ะแล้วก็จากที่เมื่อกี้พี่บอกจะรวยหรือไม่รวยก็เอาละตรงนี้แล้วนะคะ
ผิดขั้นตอนไม่ได้จ้ะ ใช่ค่ะตรงนี้แหละเพราะว่าปีมีครั้งเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะดังนั้นก็อยากให้หลายๆท่านนะคะว่าวันนี้ท่านไม่ใช่หนูทดลองยาแล้วนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยแปดปีแล้วค่ะปีนี้นะคะแปดปีแล้วที่เราทำตัวสามเกลอของเรามานะคะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะ จ้ะ
ซึ่งมันมีผลงานวิจัยแล้วก็มีการใช้ที่ผ่านมาแปดปีเนี่ยเยอะมากๆต้องบอกว่ามีเกษตรกรที่ใช้เยอะมากๆแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าของเราเนี่ยถ้าใช้ดีใช้ชอบแล้วบอกต่อนะคะมันมีรายได้กลับมาแน่นอนค่ะนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่วิงมากเลยค่ะ
ค่ะ จ้ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ที่ให้เราเข้ามาชมสวนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บภาพนะคะความสวยงามของสวนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นมังคุดหรือจะเป็นทุเรียนแล้วก็รวมถึงเงาะด้วย
จ้ะ
ที่พี่บอกว่าโอ้โหมันสวยงามมากๆเลยนะมันแปลกตาไปเลยค่ะแล้วมันก็เปลี่ยนไปเลยนะคะ
ค่ะ จ้ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปชมสวนกันค่ะไปค่ะ
ค่ะ
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
เวอร์แพนหญิงเกษตร ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
ช่วยปลดหนี้เย้